จังหวัดตากจัดกิจกรรมโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ในวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นายเสาวนิช สุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานพิธีเปิดคิกออฟโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 โดยมีนางสาววริศลาโสภาค ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 17 นายสิทธิชัยพรทิพย์พิทักษ์ พัฒนาการจังหวัดตากนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอเมืองตาก พร้อมด้วยส่วนราชการ เครือข่ายโคกหนองนาและประชาชนทั่วไป ครูและนักเรียนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม ณ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา แปลงนายเทพพลังงามนนท์ หมู่ที่ 7 ตำบลหนองบัวเหนือ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 และต่อยอดพื้นที่ต้นแบบ สู่การพัฒนาพื้นที่แบบอารยเกษตร ตามแนวพระราชดำริ รวมทั้งเผยแพร่ผลสำเร็จ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยโคกหนองนาอารยเกษตร โดยมีกิจกรรมดังนี้ มีพิธีเปิดคิกออฟโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการเปิดป้ายโครงการประดับตาสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมเอามือสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยการปลูกต้นไม้ต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ และสร้างการรับรู้กิจกรรมวันดินโลก ภายใต้แนวคิดดินดี น้ำดี ชีวีมีสุขอย่างยั่งยืน การจัดนิทรรศการแสดงองค์ความรู้ เผยแพร่แนวคิดและทฤษฎีการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในหัวข้อการน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาพื้นที่ในบริบทต่างๆและกิจกรรมฐานการเรียนรู้จำนวนทั้งหมด 4 ฐาน ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ดินปลูกวัดค่าดิน ฐานการเรียนรู้หลุมพอเพียง ฐานการเรียนรู้เตาเผาถ่าน0 บาท และฐานการเรียนรู้แปรรูปกล้วย และภายในงานได้มีการจัดโรงทานจากโคกหนองนาจังหวัดตาก และมีการจัดงานตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ร่วมด้วย